ของมันต้องตัดแต้มนะหมวยไม่ตัดไม่ได้นะจ๊ะเอาของเรานะโอ้โหเรียบร้อยนะสวยๆกันมาเลยนะคะบอก9สวยๆกันมาเลยนะสูตรนี้สุดนะคะ
คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กๆไม่ควรรับชมฉันเตือนแล้วนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเจออนคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมาไม่ปกตินะคะเพราะเจมาพร้อมสูตรบาคาร่านะคะเรียกว่าสูตรมังกรแดงนะคะใครสนใจนะคะ @JJJ99 กันมาได้เลยนะคะเจ3ตัวนะคะ92ตัวนะอาจจะยาวหน่อยนะคะแต่จำง่ายนะคะมาพร้อมสูตรเลยนะคะวันนี้นะคะจะมาสอนนะคะวิธีการใช้สูตรนะคะอ่ะสูตรของเจ๊วันนี้นะคะเจ๊จะนับย้อนหลังไป6ไม้นะคะแล้วก็ใส่ตามนะคะ6ไม้ของเจ๊นะคะคือแดงน้ำเงินแดงแดงแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินนะคะเห็นไหมคะเขาไพ่ อันนี้นะคะรถแมพนะมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะขึ้นแดงนะคะน้ำเงินแล้วก็แดงแดงแล้วก็น้ำเงินน้ำเงิน6ไม้นะเพราะฉะนั้นเราใส่ล่วงหน้าไปเลยนะคะ6ไม้นะไม้นี้นะคะมันบอกให้ไป player นะคะแต่ลงไม่ทันอ่ะไป player จริงๆด้วยนะคะ player 9แต้มกันไปเลยนะคะสวยๆกันไปเลยนะคะโอ้โหเสียดายลงไม่ทันนะไม่เป็นไรนะไม้ต่อไปยังมีนะอ่ะมาไม้ต่อไปนะคะมันบอกให้ไปที่ banker นะคะเราก็ใส่ไปที่ banker เลยก็แล้วกันนะขอใส่ไปหมดเลยก็แล้วกันนะมั่นใจในสูตรใส่หนักใส่เต็มนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรที่เจใช้วันนี้นะมันจะได้ผลจริงๆหรือเปล่านะจะรุ่งหรือจะร่วงนะคะแต่ยังไงวันนี้เราต้องได้กำไรแน่นอนนะคะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะจะมาแบบมือเปล่าไม่ได้นะคะอย่างน้อยเราต้องได้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะแต่ต้องได้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูหมายนี้กันเลยดีกว่าจ้าหมวยขอสวยนะคะวันนี้นะลืมบอกไปนะคะเล่น SA หน่อยก็แล้วกันนะเยี่ยมเยือนห้องที่คุ้นเคยนะเล่นเซ็กซี่กันไปเยอะมากเลยนะคะมา SA หน่อยก็แล้วกันนะคะผลเสียของ SA ก็มีนะคะผลดีก็มีนะเดี๋ยวจะมาบอกเลยก็แล้วกันนะดูก่อนขอดูเขาไพ่ก่อนนะคะดูไม้นี้ก่อนนะ เรียบร้อยนะสวยๆนะสวยมาเลยนะโอ้โหแม่นยังกระจับวางเลยนะคะสูตรนะอ่ะ ขอติ๊กไปเลยนะคะเมื่อกี้นะคะออกไปที่ banker ก็ติ๊กไปที่ banker นะคะไม้ต่อไปนะคะมันบอกให้ออกไปที่ player นะคะจะใส่ player เลยก็แล้วกันนะคะไม้ต่อไปนะสูตรบอกงี้นะคะอ่ะขอใส่ไปที่ player เลยก็แล้วกันนะ500 บาทนะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาพูดนะคะถึงข้อเสียของ SA นะคะคือถ้าอย่างเราเซียนๆอย่างเงี้ยเคยเล่นมาแล้วนะคะห้อง SA อ่ะวิมันจะเยอะเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกรำคาญมากเราจะรู้สึกรอนานมากนะคะแต่สำหรับมือใหม่นะแนะนำนะคะเล่น SA นะคะเพราะวิมันเยอะเรามีเวลานะคิดวิเคราะห์นะคะเขาไพ่นะคะมีเวลาเยอะนะที่จะคิดวิเคราะห์เขาไพ่ที่จะดูเขาไพ่นะคะแต่สำหรับเซียนนะคะจะรู้สึกว่ามัน มันน่ารำคาญนะมันน่ารำคาญนะกว่าจะหมดวิกว่าจะทำอะไรได้นะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าจ้า โอ้ของเรานะแต้มเดียวนะคะของมันนะคะ3แต้มไปแล้วนะคะจั่วมาว่าไงขอสวยๆนะขอสวยๆนะสูตรมางี้แล้วนะจะของเรา4แต้มนะของมันจั่วมาเรียบร้อยนะของมัน3แต้มนะคะแต้มเดียวก็กินนะเหนือกว่าแต้มเดียวนะกินเหยียบหัวกันไปเลยนะคะออก4แต้มนะติ๊กไปเลยนะติ๊กไปเลยนะ player ถูกนะติ๊กไปที่ player เลยนะคะอ่ะไม้ต่อไปนะมันก็ยังให้เราลง player นะคะอ่ะถ้าดูเขาไพ่ตอนนี้นะคะถ้าดูเขาไพ่หลักนะไม่ได้ตามสูตรนะคะ เจ๊คิดว่ามันน่าจะไปแดงมันน่าจะออกสลับนะคะแต่ว่าสูตรนะคะบอกให้ไปที่ player นะคะจะเชื่อสูตรนะคะวันนี้นะคะจะไม่ขอแบบ ตามเขาไพ่อะไรเลยทั้งสิ้นนะถึงเขาไพ่จะสวยแค่ไหนจะไม่ตามนะคะจะขอตามสูตรนะคะทั้งคลิปเลยก็แล้วกันนะคะแล้วมาดูกันนะคะว่าตามสูตรเนี้ยเจ๊จะเสียไปกี่ไม้หรือว่าจะได้มากี่ไม้นะคะจะได้มากกว่าเสียหรือเปล่ากับสูตรนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะหมวดเปิดเขาไพ่เลยนะคะวิหมดแล้วนะคะเปิดเขาไพ่ให้ดูหน่อยก็แล้วกันนะ เอาหมวยอย่าช้าได้ไหมจ๊ะ เปิดมาว่าไงนะคะ ไว้ของเรา2แต้มโอ้โหของมันรอด7แต้มไปแล้วนะของเราใบที่2ว่ายังไงคะเรียบร้อยนะของเรานะปอก9ของมันตัดแต้มเหลือ4แต้มนะถึงจะไม่ตัดก็ไม่มากกว่าเราแล้วนะนอกจากจะเสมอนะคะเรียบร้อยนะคะสวยๆกันเลยนะอ่ะ จบจะครึ่งคลิปแล้วนะคะจนจะครึ่งคลิปแล้วนะทุกคนดูนะคะว่าออนนะเสียไปกับสูตรนี้มั่งหรือเปล่านะมีไม้ไหนที่ออนเสียไปกับสูตรนี้มั่งหรือเปล่านะให้ทุกคนดูเลยก็แล้วกันนะไม่พูดมากเจ็บคอนะให้ดูกันเลยก็แล้วกันนะคะว่าเสียไปมั่งหรือเปล่านะเดี๋ยวจบคลิปเลยนะคะ จะถามทุกคนเลยนะคะว่าเห็นหรือยังว่าออนเสียไปหรือยังนะคะเสียไปกี่ไม้แล้วได้มากี่ไม้นะคะมาสูตรนะคะบอกให้ไปที่ player เมื่อกี้ติ๊กไปแล้วนะคะสูตรบอกให้ไปที่ player ขอลงที่ player นะ500 บาทนะเดี๋ยวเรามาดูเขาไพ่กันเลยดีกว่าจ้าหมดวิแล้วหมวยเปิดสวยๆนะคะรูดโต๊ะไปทีนะอ่ะไม่ใช่นะคะ <laughs> ถ้าเซ็กซี่นะหมวยจะรูดโต๊ะนะ SA ไม่ค่อยนะคะโอ้โหติดเซ็กซี่เลยนะคะรูดโต๊ะไปทีอย่างงี้อ่ะมาเปิดมาของเราโอ้โหนะคะหน้ากล่งมาเลยของมัน6แต้มนะใบที่2ว่าไงคะ อ๋อนะของเรานะปอกเก้าสวยๆกันอีกแล้วนะ นะคะสวยๆเลยนะสุดยอดเลยนะสูตรนี้นะใช้ได้จริงนะคะยังไม่เสียเลยนะคะยังไม่เสียสักไม้เลยนะออนนับให้ก็แล้วกันนะคะไม่มีใครนับให้ว่าเสียกี่ไม้ได้กี่ไม้เดี๋ยวออนนับให้นะคะตอนนี้นะคะไม่เสียเลยนะคะอ่ะมาจดไปแล้วนะคะสูตรบอกให้ไปที่ player นะคะเหมือนเดิมนะคะติ๊กไปแล้วสูตรบอกให้ไปที่ player นะคะก็ลงไปที่ player เหมือนเดิมเลยนะคะแต่ถ้าให้ดูตามเขาไพ่หลักนะคะเขาไพ่หลักตอนนี้คือน้ำเงินมันไม่เคยไหลมา3ไม้ใช่ไหมออยคิดว่านะคะไม้เนี้ยมันน่าจะตัดนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าขอเชื่อสูตรนะคะขอเชื่อสูตรหน่อยก็แล้วกันนะคะบอกแล้วว่าจะดูเขาไพ่หลักแค่พูดเฉยๆแต่ว่าถ้าลงจริงออนขอลงตามสูตรเลยก็แล้วกันนะคะมาเปิดมานะคะว่าไงขอสวยๆนะคะตามสูตรแม่นเป๊ะเลยนะคะ เปิดมาว่าไงหมวยค่ะ ของมันนะคะเอาของเรานะคะหน้า9นะจั่วมาเรียบร้อยนะคะของเรานะคะใบที่2นะก่งเข้านะปอก9สวยๆเลยนะคะของมันไม่มีแต้มนะคะโอ้โหกินสวยๆกันมาเลยนะคะเชื่อสูตรนะคะอย่าหนีสูตรนะคะ มาตอนนี้นะคะของเรานะคะได้กำไรมามากพอสมควรแล้วนะแต่ว่ายังไม่เลิกนะคะยังเชื่อสูตรได้อยู่เพราะตอนนี้ยังไม่เคยตายสักไม้นะตั้งแต่เล่นสูตรมาตั้งแต่จดสูตรมายังไม่ตายสักไม้เลยนะคะขอลงไปที่ player ที่เก่าที่เดิมเลยนะเพราะสูตรตอนนี้บอกให้ไปที่ player นะคะขอลงไปที่ player ที่เก่าที่เดิมเลยก็แล้วกันนะตอนนี้นะคะเริ่มมั่นใจในสูตรแล้วนะคะขอใส่หนักสักนิดนึงนะคะขอลงเพิ่มสักนิดนึงนะคะเป็น 1,000 บาทนะจากตอนแรกนะ500 500นะคะขอลงไปที่ 1,000 บาทเลยก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูเขาไพ่ไม้นี้กันเลยดีกว่าจ้าหมวยขอสวยนะคะขอให้ออนสวยๆหน่อยก็แล้วกันนะคะ เปิดมานะคะเปิดมาว่าไงโอ้ยจบวิตั้งนานแล้วหมวยไม่เปิดสักทีเลยอ่ะเอาของเรานะคะหน้า5นะของมันนะคะก่งเข้าใบที่2ว่าไงคะอย่าตัดแต้มนะจ๊ะโอ้โหนะคะไม่เอาอะไรเลยนะคะหน้า5มาคู่เลยนะคะโอ้ไพ่คู่นี้ได้เยอะเลยนะคะโอ้ของมันก็ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันนะคะมารุ้นใบที่3ว่าไงหมวยเปิดมาโอ้อ้าวเรียบร้อยนะคะโอ้โหนะคะตอนแรกนะคะใจเสียแล้วนะคะของเรานะเปิดมาแต้มเดียวของมันก่งเข้านะเรียบร้อยนะคะ1แต้มก็กินนะคะแค่แต้มเดียวก็กินนะคะเหยียบหัวกันไปเลยนะสวยๆนะคะโอ้ยลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะสูตรนี้พาเสียวเลยนะคะมาจดไปแล้วนะคะจดสูตรไปแล้วนะคะไม้ต่อไปมันบอกให้ไปที่ banker นะคะสูตรบอกให้ไปที่ banker นะ นะคะลงไปที่ banker เลยก็แล้วกันนะคะ 1,000 บาทนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเขาไพ่กันเลยดีกว่านะคะรอหมวยเปิดสวยๆรอหมวยแจกไพ่ก่อนก็แล้วกันนะคะบอกแล้วว่าตอนนี้กำลังได้นะขอใส่หนักใส่เต็มหน่อยสักก็แล้วกันนะคะอ๋อนะขอจะเล่นแบบขอเล่นอีกสัก2ไม้เลยก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะคนดูจะเบื่อนะขอเล่นอีกสักประมาณ2ไม้ไม้2ไม้แล้วก็จะเลิกแล้วนะคะถ้าไม้นี้ได้นะไม้ต่อไปนะคะเดี๋ยวต้องดูก่อนขอเป็นไม้สุดท้ายนะคะไม้ต่อไปนะคะ มาเปิดมาว่าไงโอ้ยของมันนะ1 เอ้ย2แต้มนะของเรากงเขาเอาให้ของมันนะคะ5แต้มไปแล้วนะของเราว่าไงอ้าวเรียบร้อยนะของเรานะคะ6แต้มนะโอ้โหนะคะของมันนะโดนตัดแต้มเหลือ4แต้มสวยๆกันมาเลยนะคะโอ้โหนะคะเชื่อสูตรอย่าหนีสูตรไปไหนนะถ้าหนีไปเหมือนเมื่อกี้นะคะที่บอกว่ามันไม่น่าตัดนะคะตายนะตายสถานเดียวนะคะมาไม้ต่อไปเลยก็แล้วกันนะขอลงเป็นไม้สุดท้ายเลยก็แล้วกันนะคะจะพอแล้วนะคะได้กำไรมาเยอะมากพอแล้วนะคะให้ทุกคนดูเลยนะคะเท่าที่ออนเล่นมานะคะตั้งแต่ที่จดสูตรมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะจนถึงตอนนี้นะคะออนยังไม่เสียสักไม้เลยนะคะยังไม่มีไม้ไหนที่ออนเสียสักไม้เลยนะดูก็แล้วกันว่าออนได้มากี่ไม้นะคะเอาที่ทุกคนสบายใจนะคะอยากจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะคะแต่สำหรับออนออนเล่นให้ดูแล้วออนรู้สึกว่ามันใช้ได้นะคะมันใช้ดีเลยแหละมันใช้ดีเลยแหละสูตรนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูเขาไพ่กันเลยดีกว่าจ้า หมวยขอสวยๆนะคะ เสียงเริ่มหายแล้วนะคะเสียงเริ่มหายแล้วพูดมากเสียงเริ่มหายแล้วนะคะของเรานะคะกล่องเข้าของมันหน้า9นะคะของมันต้องตัดแต้มนะหมวยไม่ตัดไม่ได้นะจ๊ะเอาของเรานะโอ้โหเรียบร้อยนะสวยๆกันมาเลยนะคะปอก9สวยๆกันมาเลยนะสูตรนี้สุดนะคะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ออนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า